รู้สึกว่าเห็นแล้วพอจะไปฝึกได้ไหมเนี่ย ที่ครูสอนไปมันยากไปไหม
ค่ะ
มันยากไปไหมคุณสายพิน
ไม่ยากค่ะ
เออ แต่อย่าไปแปลเป็นลาภยโสนะ
ต้องใช้จริง
อย่าไปแปลเป็นลาภยโสนะ คุณจะรักฉัน
ถ้าใช้จริงจะจำได้ค่ะ
ตอนไหนสินบ่ได้เลยคุณจะรักฉันตอนไหนมันเป็นลาภยโสเห็นไหมเห็นไหมมันไปทั่ว ใครจะไปชี้ถูกว่าจะเอาอะไรพูดก่อน เข้าใจไหม ดูนะ นี่คำประโยคนี้มันเป็นลาภยโสนะนักเรียนรู้จักนี่ลาภยโสหนักมากเลย when เห็นไหม คุณจะ รักฉันตอนไหนใครจะมาจับได้ถูกขนาดนั้น ถูกไหมครับ เราจับไม่ได้นะคุณจะรักฉันตอนไหนไม่ต้องว่า เมื่อไหร่ล่ะ ที่คุณจะรักฉันเห็นไหมมันเป็นต้องแปลภาษาไทยใหม่ปรับภาษาไทยใหม่ เมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ล่ะ ที่คุณจะรักฉัน น่ะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
When will you love me?
บางสมัยผมเรียนหนังสือเขาบอกผมอย่างนี้เขาบอกว่าให้เอาตรงนี้ตอบก่อนว่า you หนึ่ง will สอง love สาม me สี่ when ห้าว่าคุณจะรักฉันเมื่อไหร่ตอนไหนตายแน่เลยถ้าแบบนั้น ใครจะไปรู้ว่าไอ้ขีดขีดจะไปขีดตัวไหนก่อนมันไม่ได้ มันต้องพูดแบบว่าเมื่อไหร่ when เมื่อไหร่ล่ะ คุณจะรักฉันเห็นไหมมันต้องแปลอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าคุณจะรักฉันได้ตอนไหน คุณจะรักฉันตอนไหนเนี่ย ฉันรอมาทั้งชาติแล้วนะเนี่ย มันไม่ได้นะเนี่ย เออ ได้นะครับเป็นยังไงคุณสมพรเด็ดไหมวิธีครูโทนี่เด็ดไหมวิธีนี้
Good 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 idea, yeah.
เออบอกเลยเห็นไหมสมัยครูเป็นนักเรียนครูคงตับแตกเลย อ่ะตอนบางครั้งก็มาแปลตรงนี้ก่อน บางครั้งก็มาเอาตรงนี้ก่อน บางครั้งก็มาเอาตรงนี้ก่อนแล้วสรุปแล้วจะให้ผมเอาตรงไหนมาแปลก่อนบางครั้งมันเป็นลาภยโสให้ไม่รู้มันไม่ได้ มันต้องปรับภาษาไทยใหม่ว่าตอนไหนล่ะ ที่คุณจะรักฉัน เมื่อไหร่ล่ะ ที่คุณจะรักฉัน Where ที่ไหนล่ะ ที่คุณจะรักฉันที่จะบอกรักฉัน Where will you tell me เมื่อไหร่คุณจะบอกฉันเห็นไหมว่า you love me that you love me เห็นไหมมันต้องแปล Why will you love me ทำไมคุณจะรักฉันล่ะ อะไรอย่างเงี้ย มันแปลตามเลยภาษาไทยกับภาษาอังกฤษต้องปรับภาษาไทยให้เป็นภาษาอังกฤษ มันจะง่ายนะครับ เราอย่าไปทำลาภยโสสมัยครูเป็นนักเรียนครูเป็นลาภยโสเลยไม่จบสักทีเรียนมาตั้งแต่น้อยจนโตก็ยังไม่ได้ เพราะลาภยโสนี่แหละนะครับ เห็นไหมมันเป็นอย่างนั้น เข้าใจยัง คุณสายพินง่ายไหมแบบนี้ คุณสายพินว่าง่ายไหม
ง่ายค่ะง่ายค่ะ
ห้ามไปแปลนั่นแปลไปจับตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ไม่เอาพลึดไปด้วยกันเลย ตามลำดับเลยนะครับ ต้องแปลภาษาไทยใหม่ ปรับภาษาไทยในหัวใหม่ เห็นไหม ปรับไปเลย Where หรือว่า why would you like to see me ทำไมล่ะ คุณถึงอยากมาเจอฉันเห็นไหม Why would you like to visit me ทำไมคุณอยากมาเยี่ยมฉัน Why would you like to kiss me ทำไมคุณอยากมาหอมฉัน Why would you like to hug me ทำไมคุณอยากมากอดฉัน Why would you like ว่าไป นะครับเออเราต้องถามเพื่อจะให้เขาตอบว่า I love you นะเพราะว่าพูดยังไงเขาก็ไม่ I love you สักที เข้าใจไหมครับ เออเป็นคำถามที่นำมากๆแต่มันไม่ฉลาดเลยโอเคจบใช่ไหมจบข่าวเลย